สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีเมษกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ไม่ได้มาทำนายดวงชะตานะคะ แต่ว่าจะมาบอกแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของการไหว้ขอพรพ่อปู่พญานาคทั้ง 9 ตระกูลยังไงให้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะหมายถึงว่าบนบานยังไง ให้ได้เราได้แก้บนกับท่านอะไรแบบนี้เนาะคือนีน่าเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่านะชอบไปขอพรพ่อปู่นะคะพ่อปู่พญานาคทั้ง 9 ตระกูลอยู่เรื่อยๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการบนบานกับท่านนะคะคือถามว่า บนบานแล้วดีไหมมันก็ขึ้นอยู่กับ ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของแต่ละคนด้วยซึ่งนีน่ามีทุกวันนี้มาได้ประสบความสำเร็จได้ก็คือมาจากครูบาอาจารย์มาจาก พ่อปู่แม่ย่าหลายๆองค์ที่ท่านคอยช่วยสนับสนุน support นีน่าตลอดเวลา นะคะก็เลยอยากจะเอาเคล็ดลับนี้นะคะมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นก็บางคนอาจจะมองว่ามันงมงายบางคนจะบอกว่า มัวแต่รอบนบานขอ แต่ไม่ลงมือปฏิบัติมันก็ไม่ได้แต่จริงๆของนีน่า ไม่ได้เป็นแบบนั้นของนีน่า บนขอท่านแล้วก็ทำได้แล้วก็ลงมือปฏิบัติทำด้วยตัวเองนะคะแล้วพอได้แล้วก็ได้แบบแก้บนท่านนะคะก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วเนาะอยู่ในเพจของนีน่านะคะก็คือมีการไปแก้บนท่านหลายๆรอบนะคะ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็โปรดฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของความงมงายหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่ามัวแต่ขออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่อยากขออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็คือแบบสามารถเปิดผ่านหรือปิดผ่านเลื่อนไปดูอย่างอื่นได้เลยนะคะโอเคขอแนะนำตัวเองนะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะคะหรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะแบบส่วนตัวพิเศษคือ @ninatarot นะคะขออภัยที่ทุกคนแบบว่ามาช้านะคะเนื่องจากว่านีน่าน่ะติดภารกิจดูดวงยาวแล้วก็อันที่สองคือไปงานเทศกาลไหลเรือไฟ นะคะ อยู่ หลายจังหวัดนะคะไปอุดรก็ไปนะคะนครพนมก็ไปนะคะแล้วคือขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ลงค่อยลงกลับมานะคะ เผอิญว่าขอเมาส์นิดนึงช่วงที่ไปงานไหลเรือไฟนครพนมก็เผอิญได้เจอแฟนคลับนะคะแฟนคลับมาทักนี่นะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ยังจำกันได้นะคะน่ารักมากๆคือเข้ามาทักนีน่าแหละเนาะก็ขอบคุณจริงๆนะคะโอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่าพ่อปู่พญานาคทั้ง9พระองค์นะคะอยากจะบอกอะไรคุณก่อนเนาะ ขออ่านชื่อท่านก่อนนะ ทาง9ตระกูลนะคะจะมีพญาอนันตนาคราชพระนางอุสาอนันตาวดีเทวีนะคะพ่อปู่มุจลินนาคราชนะคะพระนางศรีนันทนพเทวีนะคะพ่อปู่ผู้ชงนาคราชพระนางทองคำศรีปางตาลพ่อปู่ศรีสุโธพระนางศรีปทุมมาเทวีพ่อปู่ศรีสตนาคราชพระนางยานีรัตนวดีศรีสตเทวีองค์ดำแสงสิริจันทราพระนางอัญญาลินทัศนีเทวีพญาเพชรพัทรนาคราชพระนางมนตรามณีนฤมาเทวีพระยายสมานนาคราชพระนางมุยาลินละนีเทวีพระคันธสีเทวานาคราช พระนางสิริมายานาคินีเทวีนะคะ นี่ก็คือทั้ง9ตระกูลนะคะนีน่าก็ไปขอพรมาแล้วนะคะ เมื่อหลายวันก่อนไปขอมาแล้วก็รอลุ้น <laughs> รอลุ้นก็คือไม่ได้งอมืองอเท้านะแต่ว่าลงมือปฏิบัติแล้วมันถึงจะได้เนาะโอเค มาดูกันก่อนว่ามีข้อความอะไรที่ท่านอยากจะฝากบอกถึงคุณนะคะชาวราศีเมษท่านฝากมาบอกคุณว่าให้รักตัวเองนะ เมษรักตัวเองรักคนอื่นมากไปแล้วนะคะ รักตัวเองบ้างนะคะแล้วก็ จงยึดมั่นในศรัทธาตัวของท่าน นะคะ แล้วก็ขอให้คุณจงเข้มแข็งคำว่ารักตัวเองเนี่ยก็คือความหมาย เป็นในว่ารักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง นะคะเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็จงมีความบริสุทธิ์มีความจริงใจ ดูแลตัวเองบ้าง นะคะสนุกกับตัวเองดูแลตัวเองบ้างนะคะแล้วก็ ยึดมั่นและก็มีศรัทธาในตัวของท่านและคุณจะได้สิ่งนั้นที่คุณต้องการ คุณหวังสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นจากท่านนะคะ ท่านพยายาม แสดงความรักต่อคุณอยู่ตลอดเวลาขอให้คุณจงตระหนักถึงการมีตัวตนของท่าน นะคะ แล้วก็จงเข้มแข็ง ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ นะคะ บางทีคุณอาจจะมีความสงสัยในตัวของท่านได้หลายอย่างแต่ท่านบอกว่าไม่ต้องสงสัยตัวท่าน เนาะ อยู่เหนือความสงสัยของตัวเองให้ได้แล้วก็จงมั่นคง ในศรัทธาของคุณที่มีต่อท่านนะคะและคุณจะได้รับพลังงานนั้นจากท่านคุณจะสามารถเอาชนะปัญหาหลายๆอย่างได้ทุกครั้งที่คุณเผชิญหน้ากับปัญหาขอให้คุณจงกล้าหาญแล้วก็ยึดมั่นในตัวท่านและคุณจะสามารถเอาชนะปัญหาทุกอย่างได้นะคะโอเคทีนี้วิธีการไหว้เนี่ยมีอะไรบ้างหรือเตรียมอะไรก่อนบ้าง สิ่งของที่ต้องเตรียม แต่ละราศีจะไม่ค่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ เนาะ อ่ะโอเค ของคุณนะ ธูป19ดอกนะคะธูป19ดอกนะคะเทียน2เล่มเนาะ ธูปเนี่ยคือเอาสีปกตินะคะไม่ใช่ธูปสีดำนะคะ แล้วก็ น้ำ1ขวดนะคะ นม1กล่อง ผลไม้1อย่างอะไรก็ได้นะคะ ขนมหวานนะคะ ไข่ไก่ ไข่ไก่9ฟองนะคะ บางคนอาจจะเอาเป็นไข่ดิบก็ได้ ไข่ต้มก็ได้ แล้วแต่ที่คุณสะดวกนะคะ แต่น่าแนะนำก็คือของคุณน่าจะแบบเอาเป็นไข่ดิบก็ดีนะ เพราะว่าเวลาเรา ลาของไหว้เนี่ย เราสามารถเอามา ดัดแปลงกินเป็นแบบเป็นต้มเป็นทอดอะไรเงี้ยได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเป็นแบบดิบก็ได้นะคะ 9 ฟองนะคะ เงิน นะคะ 10 บาท ดอกไม้ดอกอะไรก็ได้ที่คุณหาได้ตามรั้วบ้านของคุณอ่ะ คือเอาเด็ดมาเลยมาไหว้ได้เลยไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็อะไรอีก มีเงินไปแล้วเนาะ แล้วก็มีทอง 1ชิ้น ทองเนี่ยก็คือ อย่างเช่น คุณอาจจะมีสร้อย มีกำไล มีแหวน อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ถอดแล้วก็วางไว้ตรงพาน วางไว้บนพาน รวมๆกับของที่คุณจะไหว้แหละนะคะ จากนั้นคุณก็เอากระดาษ A4 นะ มาเขียนไว้เลยว่าคุณอยากจะขอพรเรื่องอะไรท่านนะคะ ไหว้ทั้งหมดกี่วัน 11 วัน ไหว้ 11 วันนะคะ แต่ว่ากระดาษเนี่ย คือ ขอแล้วขอเลย ใน 11 วัน นะคะ คุณอาจจะเขียนเป็นข้อๆ แต่ว่านี่น่าแนะนำก็คือไม่ต้องขอเยอะ นะคะ เพราะว่า 1 สิ่งที่ท่านจะให้พรคุณน่ะ คือในเรื่องของคำว่า เงิน เงินก้อนใหญ่ เงินที่รออยู่ก้อนใหญ่จะได้ ท่านบอกแบบนี้ เงินก้อนใหญ่ที่คุณรออยู่จะได้ 2 ในเรื่องของคำว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูประทับค้ำจุน ท่านให้อยู่2เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาคุณขอ รู้แล้วว่าท่านจะให้เงิน ก็คืออาจจะเราอาจจะไม่ต้องขอเรื่องเงิน อาจจะขอเรื่องอื่นก็ได้ บางคนจะแบบรอในเรื่องของการขายที่ขายทาง ก็อาจจะเขียนคำว่าขอให้ขายที่ดินแปลงนี้แปลงนี้ได้ ขอให้ บางคนอาจจะขอเป็นเงินก้อนเลยก็ได้เนาะ ขอให้ได้เงินก้อนนี้ ภายใน 11 วัน เนี่ยเป็นการขอนะคะ เป็นการขอพรท่านนะคะ บนบานท่านนะคะ แต่ว่าการบนบานนี้คือต้องเตรียมของไหว้แบบนี้ให้ท่านทุกวัน 11 วัน เป็นการเตรียมที่แบบว่า เปลี่ยนของไหว้ทุกวันทุกวัน ของไหว้ที่ไหว้เสร็จกลับเอามาทำอะไรก็คือเอามากินเอง เอามาดื่มเองนะคะ เอามาใช้เองนี่แหละนะคะ เงินก็เอาไปวนซื้อของมาใช้ได้อีกรอบนึง แต่ว่าของที่ จะวน ไหว้ซ้ำได้ก็คือจะเป็นทองเท่านั้นเองนะคะ แต่ของอย่างอื่นคือคุณต้อง ไหว้เสร็จก็คือเอาไปกิน ถูกไหม พอเวลาเช้ามาวันใหม่ก็คือเตรียมของชุดใหม่นะคะ เตรียมของชุดใหม่จะไม่เอาซ้ำกันนะคะ ไหว้ช่วงเวลา 9 โมงเช้าต่อเนื่อง 11 วันนะคะ แล้วก็ การไหว้คือต้องต่อเนื่องไงก็คืออย่างเช่นสมมติว่าวันนี้วันที่1พฤศจิกายนคุณนับไป1พฤศจิกายนถึงวันที่11พฤศจิกายน11วันแต่ถ้าหากว่าไหว้ไปวันที่1 2 3แล้ววันที่4ลืมไหว้ อันนี้ลืมจริงๆแล้วก็ไม่ได้เตรียมของอะไรเลยเพราะฉะนั้นวันที่5คุณต้องเริ่มนับ1ใหม่ ต้องนับ1ใหม่นะคะอันนี้คือ เป็นกฎของท่านถ้าอยากจะขอพรจากท่านแล้วได้จริงๆนะคะ โอเคนะแต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้ลืมแต่เผอิญว่าวันที่4ต้องไปสัมมนาอบรมนู่นนี่นั่น ทำยังไงดีถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วคุณอยู่ บ้านอีกหลังนึงแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กันไปหลายวันต่างจังหวัดสัก3วันอย่างเงี้ย บางคนอาจจะสะดวกตรงที่ไปรถยนต์ส่วนตัวบางคนไปรถเพื่อนนู่นนี่นั่นมันอาจจะไม่สะดวกเนาะแต่ถ้าไปรถยนต์ส่วนตัวก็คือไหว้ในรถก็ได้ถูกไหมแต่ถ้า สมมติว่าคุณ ไม่ได้ไปรถส่วนตัวนะคะแล้วก็อยู่กับเพื่อน3วันอยู่ โรงแรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ9โมงเช้า แนะนำก็คือ9โมงเช้าปุ๊บคุณตั้งสติตัวเองแล้วก็ระลึกถึงท่านนะคะ สวด บทสั้นๆของท่าน นะคะบทสวดของท่านสั้นๆมันจะมีอยู่ใน Google แหละนะคะแล้วก็ระลึกถึงท่านแล้วก็บอกท่านว่าเดี๋ยว อีก4วันข้างหน้ากลับไปถึงบ้านนะคะจะถวายของให้ย้อนหลัง3กี่ชุดนะหายไป3วันพอวันที่4มาเนาะก็ขอ4ชุดให้ท่านย้อนหลังให้ท่าน4ชุดแล้วก็จุดธูปจุดเทียนให้ย้อนหลังทั้งหมดเลยให้ท่านนะคะกรณีที่แบบว่าเราไหว้ไปแล้ว3วัน4วันแล้ววันที่5 6 7เราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ย้อนหลังให้ท่านได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะโอเคอันนี้ก็คือวิธีการไหว้เนาะนีน่าขอเริ่มแนะนำเลยเนาะก็คือไหว้9โมงเช้านะคะเปิดบทสวดสรรเสริญนะคะไล่ตามลำดับ9ตระกูลนะคะหรือมีบทสวดของตัวเองก็สวดไปได้เลยนะคะจากนั้นก็บอกว่าขอยกบุญแล้วก็บอกว่าอะไรนะ ขออะไรนะ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอยกบุญจากการไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะยกบุญนี้ให้กับพญานาคทั้ง9ตระกูลแล้วก็ ถวายของให้ท่านนะคะ พอถวายเสร็จเนาะ อย่าลืมว่าต้องมีศีลห้าในวันที่ไหว้คุณต้องมีศีลห้าทั้งหมด11วันนะ มีศีลห้าทั้งหมด11วันต้อง11วันนะถึงจะได้ ในสิ่งที่คุณขอ นะคะถึงจะประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ นะคะตามนั้นเลยนะคะหลังจากที่ไหว้เสร็จนะก็คือรอให้ธูปนะคะธูปเทียนเนี่ยมันดับลง มันดับหมดเลยแล้วคุณก็ค่อยลาของมากินมาใช้เองได้ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้คือวิธีการง่ายๆซึ่งนีน่าเองก็ ทำทุกเดือน ซึ่ง ใน 1 เดือนจะมีกี่วันก็แล้วแต่ มันอาจจะคาบเกี่ยวไปอีกวันหนึ่งก็ได้ นะคะนีน่าจะไหว้แบบนี้ทุกเดือนจนแบบครบ 3 เดือนก็คือไปแก้บนท่าน 3 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้งไปแก้บนท่านอะไรแบบนี้นะคะโอเคก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะคะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะขอทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ